ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ตามธรรมเนียมช่องเรานะครับ เราก็ต้องเปิดด้วยอาหารนะครับผมเกี่ยวกับการกินทั้งหลายนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่อาจจะชอบกินไข่เยี่ยวม้านะครับ ไข่เจียวไข่ดาวนะครับ วันนี้มาแบบแนวไข่ไข่นะครับโอเคนะฮะวันนี้เราก็จะเข้าประเด็นเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผมที่เราไปจับยูไทเรนัสนะครับแล้วผมก็ให้คำมั่นสัญญาไว้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปตีบอสกันนั่นเองนะฮะก็บอสที่เราจะตีในวันนี้นะครับครบเลยตัวทุยก็คือนะครับเป็นบอสแมงมุมนั่นเองนะครับเพื่อนๆเราจะไปตีแบบระดับง่ายนะครับผมก็นอกรอบนะครับผมก็ได้แอบไปเอาไปเก็บ artifact มานะครับผมก็นี่นะครับผม artifact 3อันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะฮะ ก็นะครับผมในวันนี้นะครับ เราจะเอายูไทเรนัสสไปโน2ตัวแล้วก็ทีเล็ก1ตัวนะครับ ไปตีบอสกัน มาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถตีไหวหรือเปล่านะฮะ เราจะได้ความชัยชนะหรือเราอาจจะได้ความพ่ายแพ้กลับมาฝากพี่ๆน้องๆในบ้านไดโนเสาร์ของเรานะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางไปตีบอสกันเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคนะ ก็ ผมคิดว่านะฮะใน EP นี้นะครับผมคิดว่าอาจจะเป็น EP ที่เดือดที่สุดนะที่เราเล่นกันมาทั้ง 3 E เอ้ยทั้ง 2 EP นะฮะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราจะให้เจ้าสไปโนนะฮะทีเล็กแล้วก็ เจ้า เดี๋ยวมันมีสไปโนสองตัวดิแหวโอเคนะ ตามมา ตามมา แล้วก็ตามมาโอเคไปครับเพื่อนๆเราเดินทางกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมอาจจะตัดไปเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้นำพาสัตว์ทุกตัวนะครับมาที่นี่แล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคนะฮะครบทุกตัวเลยนะฮะ ถ้าเราพร้อมกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเพื่อนๆ artifact ก็พร้อมไดโนเสาร์พร้อมคนพร้อมเราทำได้นะฮะโอ้ โอ้ ผมว่าต้องมีเด้งนะฮะขออนุญาต save ผมละเด้งบ่อยมากนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เครื่องมันร้อนไวนะเพื่อนๆอะไรก็ต้องทำใจโอเคนะฮะเรานอกเรื่องไปมากแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตีบอสแมงมุมกันนะครับเพื่อนๆ ไปครับโอ้โหผมละตื่นเต้นจริงๆนะเป็นการตีบอสแมงมุมในARK Ultimate Survival ครั้งแรกของผมนะฮะ ผมรอมานานแล้วนะฮะแล้วเราไปกันเลยครับเพื่อนๆ โอเค ยังไง แล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนจะ แป๊บนึงนะเพื่อนๆมันจะหลุดออกจากวงไหมเนี่ย ไป ยังไงจังหวะนี้ผมขอแยกขี่สไปโนนะครับเปลี่ยนใจนะ โอ้โหวงมาแล้วนะเพื่อนๆโคตรเท่ เราจะไปตีบอสกันนะบอสแมงมุม ยังไงในอีก4 3 1ไป โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาแล้วนะครับ ใส่เลยครับผมใส่เลยครับน้องๆเดี๋ยวผมสั่งลุยนะฮะจังหวะนี้แป๊บหนึ่งนะ ลุยเลยเพื่อนๆ ไป มาดิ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 โอ้โหโอ้ตีไม่เข้าเลย ยังไง ยังไง ขึ้นรถอยู่ ยังไง โห โอ้ my god โอ้ โอ้ตายห่าไปหนึ่ง โหเลือดมัน300,000เลยเพื่อนๆ ที่เลือดเยอะเกิน โอ้ โอ้ my god ไหวหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นี่ก็กัดจังเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ตาย ตายกันหมด โอ้ลีเชล โอ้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  โอ้ย
A few moments later.
ก็นี่นะครับก็จะเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมไดโนเสาร์เราตายหมดนะครับผมเพื่อนๆผมน่าจะแบบประมาทเกินไปนะครับตอนแรกก็คิดว่าแบบว่า ไดโนเสาร์ผมนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะพอจะไหวนะฮะผมคิดว่าแมงมุมนะครับเลือดแค่แบบว่าแสนเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะแต่จริงๆแมงมุมเลือด300,000นะครับเพื่อนๆไดโนเสาร์ผมไป4ตัวนะฮะเรียบร้อยนะฮะตายหมดนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ ถึงไดโนเสาร์เราจะตายนะฮะ เราก็ยังดำเนินโปรเจกต์และเราก็ต้องมาล้างแค้นแมงมุมนี้ต่อไปนะครับผม ยังไงสักวันผมก็ต้องตีมันให้ตายนะฮะมันบังอาจพากไดโนเสาร์ลูกรักผมไปถึง4ตัวนะครับเจ้าสไปโน2แล้วครับแล้วก็ทีเล็ก1แล้วก็เจ้ายูไทเรนัสนะครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมครับร่วมไว้อาลัยใน EP นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็สรุปว่า EP นี้นะครับตีบอสไม่สำเร็จนะครับผม โอเคนะเพื่อนๆก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีใหม่นะครับเพื่อนๆเราจะไปจับสัตว์ที่มันโหดขึ้นนะฮะเพื่อจะมาตีบอสแมงมุมให้ได้นะฮะผมก็จะเก็บไว้เป็นความแค้นของผมนะเพื่อนๆโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไดโนเสาร์ตายหมดเลย